โอเคก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม แล้วผมก็มาอยู่กับไอซี่ขยี้ตุดหมา ถูกคืนแมวดำตาย
เออเออ
แล้วเรามาอยู่ในแบบสปอนบ็อกซ์นะครับ วันนี้ คอมมี่ก็โดน โมโฟแม่เทศไปด้วย วันนี้ผมสวมบทบาทเป็นคนป่านะครับ
ผมอยู่ในทีมหมูหยองครับ
มาเลยกี่คน คุณแนะนำตัวด้วย
เอ๊ะเอ๋เอ๋
ไม่ทันเอาอีกชิบ เอ้า เมาขยับไม่ได้ชิบหายแล้ว
คำหยาบ
ชิบหายแล้วคือ
ฟาร์มดีกว่า
โอเคเมื่อกี้ เมาหายไปไหนไม่รู้ โอเคป่ะเรามาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า
อี ฟาร์มอยู่ เอ้ยสวัสดีครับผมอยู่นี่ มีใครก็ไม่รู้ มาขโมยกล้องหัดผมไป ไอ้ยังไม่ตีเลือดเออมาขโมยกล้องหัดผม เฮ้ย มาขโมยกล้องหัดผมไป
ไม่
ไปขี่รถเล่นดีกว่า
ได้ เฮ้ยอย่ามาแย่งนะอย่ามาแย่งนะ
วิ่ง ไปแย่งร้านดีกว่า
ได้ขึ้นรถอยู่ โอเคได้คุยกันวันนี้ ผมจะ ลองซูมดู ว่าจะได้เลย แหวนมัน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 แหวนแหวนแหวนไอ้ เหี้ย ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปขอตัดนิดหน่อย
ขอตัดหน่อยนิด
โอ้ยตายแล้ว ได้เดี๋ยวลงรถก่อนลงรถ โอเคเราลงรถแล้วนะครับผม
รอฉันด้วย สักครู่
คุณคอมมี่คุณไม่โดนแม่เทศงั้นเหรอ หุ่นยนต์เราได้หุ่นยนต์มาแล้ว ไหนเช็ค damage อู้ โอ้ โอ้
รอด้วย
โอ้ว้าว
กำลังขี่รถไปหา
ไว้อยู่นะคะ
ฝากกด subscribe 3ช่องนี้ด้วย ไม่งั้นจะเอาสไนยิงบ้าน บอกว่ามีคำหยาบ
เหี้ย เขาทำหมด
ขี้เกียจขี่รถไปแล้วขี่รถแล้วมันลำบาก ฉันจะไม่ขี่รถอีกแล้ว
คลิปนี้นะฮะผมไม่ได้เล่นด้วยเพราะผมเบื่อผมก็เลยมาดู YouTube
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีคุณไอซี่คุณเป็นเกย์ใช่หรือไม่ไม่เขาไม่เป็นเกย์นะครับ
สวัสดีเจ้าเกหน่อย
เวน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  เวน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 
ซูมดีกว่า โอ
อย่าว่างอ้ย่าว่างอย่าว่าง
ได้ตำนาน ไอ้ ซูมได้ตำนานดิ
โอ้
เนี่ยแฟน
โอ้ my god โอ้ โอ้
พี่ดูฉันดิตอนนี้ฉันตี 2
โอ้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 
4 แล้ว
ตีต่อ
ต่อตี
อ้าว
อะไร
กดตีนกดสตีนนี่
มา ถ้าเป็น เชิบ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 มาขับเกิดเกิดตาแต่ยิ่งแลนไหลผู้ชายแลนหลักหน้าวิ่งของวัดเมื่อไหร่ใส่เกิด
ได้ว่าจะเป็นหมาไงหรือ
ไม่ฉันไม่ได้ว่าฉันว่าให้เขามี
เดี๋ยวมันก็ด่าหรอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเช็คแชทก่อน โอเคยังอยู่
สี่แล้ว
เมื่อกี้ความจำเต็มไปแล้วความจำเมื่อกี้ โอเคต่อ ขอตัดคลิปเลยก็แล้วกัน ฮามิฮามิฮ่า ฮามิฮามิหา วู้ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับผม
คาเมคาเมฮ่า
อู้นะ
แล้วมีฮะ
พูดผิดไหม
กินข้าวดีกว่า
จ้ะวู้วู้ตำนานตำนาน Yes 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 yes
นี่ นี่เรามีเงิน อยู่ 2 ล้านแล้วฉันต้องเก็บได้55ฉันต้องเก็บ 55 55ยูเนียนเพื่อจะ
คำนี้มัน โอ้ หุ่นยนต์แมรี่ เอาอีกเอาอีก โอ้ my god สู้ไม่หมดเลย ว้าว
ผม
หอยทาก ว้าว
ไปสิถ้ายังตีตัวนี้เสร็จฉันจะไปสุ่มแล้ว แล้วพี่ถ้า
ฉันเหลืออีกหลาย billion อ่ะ
ไปครบทุกโลกแล้ว แล้วพี่ ถ้าไปครบทุกโลกแล้วฉันจะทำอะไรดี
อุ้ยฉันก็ไม่รู้นะแต่ฉันได้ตำนานมา เอ็มแล้วเอ็มแล้วครับทุกคน เอ็มแล้ว วู้ฮู
อะไรพี่
้ damage ถึง1 ล้านแล้ว
เย่
เขามีไม่ห้า เขามีไม่หา
ใช่ใช่
เย่ damage ออกจากหลักพันแล้ว
ถ้าของเรียนรอดอเขาจะได้ยิงปืน อ่ะฮะผมรู้แล้วทำไม อยากเรียนรอดอ
เล่นทำไมมาทรมานนะ
โอเคแบบนี้แหละ ยอมจับใบดำใบแดงดีกว่า เขามีระวังรอดอครับทหารอันเนโฮกัน รอดอเออ ทหาร เราทหารจะได้ยังของมัน
อุ้ย สปอนบ๊อบไม่มีปองแฝง อุ้ยสปอนบ๊อบไม่มีปองแฝง
เพราะว่ามันจะบอกนี้เกี่ยวกับน้ำนะ
แล้วมาใส่ผ้าคุณทำไมอะ
นี่แหละก็พร้อม
What
เพราะว่ามันจะบอกนี้อย่างที่
ชิบหายละ
มะพร้าว
อู้ my god อู้อู้อู้
ก็พร้อม
my god โอเคอย่ายุ่งเลย
พร้อมดูก็ อะไรวะ
หาไม่หาไม่หาหาไม่หา
ยังน้อยยังน้อยโดนทดสอบไว้นายน้อยก็ไม่ได้มันมัดมือมัดเท้าอย่างก็ เยอะ นั่นก็พร้อมพร้อม
ลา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  บอกว่าโจอี้จะไม่ว่าเลยนะ ลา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 
ลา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 
ลาลา เจ้าว่าจ้าโจอี้มาเห็นคลิปนี้โจอี้ต่อยเราแน่เลยที่โรงเรียน
ด็อกคือชื่อแม่พี่ต้นน้ำเลยพี่
ชิบหายแล้ว
กีดอบดอบดอบเย่เย่กีดีดอบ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 เย่
อย่า
อดอบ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 ดอบดอบ
damage ออกจาก1 ล้านแล้ว ขอว่าไปโดยที่ไปตัดต่อเลยก็แล้วกัน เขาไม่
พี่ใช้เงิน27 ล้านว้าว
ว้าวว้าวว้าว What the fuck
เมื่อไหร่พี่เจ
มาจับแม่งนะ ตำนานว้าว16เปอร์เซ็นต์ โอ้สุ่มตัวอะไรดีอยากได้อยากได้โอ้อยากได้เหลือเกินอยาก อู้ลืมอะไรมีตัวนั่นอยู่นี่
พี่เมย์จะเซ็นฉันได้ไหมมาดูกัน
ฮิฮิแล้วชอบมันทำมากกว่า ตัวนี้น่ารัก
จะไปหายา ตำนานเถอะขอตำนานเอาตำนานมาสักตัวหนึง เออได้ตำนานด้วย ฉันได้ปูม้ามาเลยพี่ปูม้าตี1
หายาก
ล้าน
โอเคตอนนี้
พี่ชั้น 3.8M แล้ว
ผมหมดหวังแล้ว หมดหวังแล้ว
ชั้น 3.8M แล้วเว้ยพี่
คาเมียเมีย ห้าเมียเมียหา
อยู่ดีๆก็ได้ตัวตี
วู
ได้ตั้วตี1 ล้านเฉยเลย
เราโผล่มาที่นี่ก็เฉยเลยเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง
พี่ลองดูพลังโจมตีกันดิ
อุ้ยมีข่าวเขามีเป็นเกย์ด้วย
พลังโจมตีชั้น 3.8
โคตรตึง
ฉันบอกแล้วมันเป็นโหด
ยัง
เอ้ยพี่มีคนเดียว
เป้าหมายฉันก็แค่ damage 1 ล้านพอแม่
เอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ใช่100,000หรอก
แล้วฉันก็สงสัยว่าที่ปลดล็อกมันหายไปไหนวะนั่นน่ะ โอ้อยู่นั่น
ฉันว่าฉันจะไม่สุ่มแล้วนะฉันจะเลิกสุ่มแล้ว
โอเคฉันก็จะเลิกสุ่มเหมือนกัน
เพ
งั้น
ราะแต่ไม่ได้จะดี
ขอตัดไปกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวขอมีไหมอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้พามาถึงนี้แล้วเป็นกำลังใจหน่อยเด้อ ไอ้นี่มันบรรลุลาดินผมว้า ว้า ตัดคลิป โอเคทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็มาถึง stage นี้แล้วครับผม แล้วเราก็ใกล้โลกหม้ออ่อยแล้ว โอ้ my god จ่ายดิครับ รออะไร งั้นเราขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนไอ้บัง บัง บังบังบัง โอ้บายบายแล้วก็ปรากฏบายบายขี่รถโชว์เลย เว้ เว้